Birthday to you
เอา
Happy birthday to you
นะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะพี่น้อง
บ่ เฮ็ดยังไงนี่
เห็นวันเกิดเดี๋ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิไป้เด้อ่ะ
โอ
อธิษฐานกันเนาะ มื้ออื่นเป็นวันเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยสาวแพงบัดเพิ่นผัดบ่ได้อยู่พี่น้องเฮาก็เลยบ่ได้ฉลองวันเกิดนำกัน ซื้อเค้กมาให้เพิ่นเป่าพี่น้องก่อนเพิ่นไปอ่ะ ไอ้สาว อ่าปีวันเกิดนี่ก็ขอให้โชคให้มัน
มา
อืม วันเกิดนะ มันก็มีแต่ขี้ตมมัน โอ้ย กินข้าวกินข้าว สวัสดีกล้อง
ให้ดีได้พี่น้องเด้อ <coughs> บัดทุกทุกคนพี่น้องเอ้ยกับ ส่ง
ทักทายทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี
กับส่งส่งเอพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน ตำมะฮุ่งปิ้งปลา ถ้าผมก็ซื้อเอาพี่น้องเอ้ย ไปตำเอง
อะไรนะ
กินข้าวแห้ง
บ่มีกระปูเนาะ
ยังเขาสไลด์เขาบอกนะหรอกเขาบอกตำเอง
บ่กระปูมัน
กูนะ
แม่น บ่มีเนาะปูดองมัน ฝั่งไทยนี่โย มวยปูดองกับปูเค็มบ่เด้
ตบเกลือเนาะ
แม่น อืม ไป
ฮะ
ไปไป หึ
ฮะ
ไปบ่งจัก ไปจัก
เพิ่นมักไฟเลยบ่เนี่ยพญาเพิ่นบ่มักไฟ
บ่ใช่ ข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวเตรียมเดินทางไปหน่อย หมดไปแต่ว่านี่ แต่ว่า ภาพเนาะ เราแจ้งบ่สบาย
เนี่ย
หืมอะไรยัง
บอส
อืม
อยากกินแต่บ่ อยากจับ ข้าว ปลาบ่สด
สดอะไร
ก็ก็ มาทางทองมาเลย หันมา หันมา
อ่ะ มันบ่วงบ่
หันทางทอง บ่มีแล้ว
เป็นยังไง
มันมัน
อืม
บ่อยากสดปานใด
มันไปอะไร
ใช่ป่ะ
ป้าเขาไปข้างมือเจ็บเลย อืมอ่ะเอาไปหา หายเบิดมือ
ให้ไม้ถอดแล้วบ่
แรก
มากินเบี้ยหมู
อืม มากับเป็นนายแล้วต้มข้าวให้มากินมือ มากินข้าวได้กว่าคนอีก
มันเริ่มดีครับ
อืม เอาบ่ เอาล่ะ
กาแฟมัน
โอนติง เพลงหนึ่งบ่
อย่างเด้อ <coughs> ไปจัดผมว่า
ฮะ
พัน
นั่นก็
ไปจัดผม
ตัดผมทันบ่
ต้องมา
ตัดผมแทนหรอ อยากให้เองมาได้นะเจ็บ
อืมผม มันต้อง มันกลมตัวสามสิบพันสามสิบปลายพันตัวน่ะมันจะกลมว่ามันบ่เข้า ตัวนี้มันใหญ่ใหญ่
ตอนไหน
อืมเจ้าก็ชื่อปิ้งปาก
ฮะ อ่ะไว้หนึ่งก็คืออย่างฮะ
อืม
คืออย่าง เขาซื้ออย่าง พออิ่มแล้ว
อืม
ฮะ
ยัง
บ่อิ่มป่ะ
เคยกินมัน
มันน่าจะมากกว่า จัดการค่ะ
ปากเก่งเลย
ให้ใช้ตำกิน
คือเปิดปากเก่งไหมนะ
ฮะ ไปเองเลย
ปากเก่งได้
ไปกินปลาเค็งบ่ได้อยากกินตำ
อยากกินแบบนั้นนะวัดชุดนะ
อืม งะขอเสียจ้าค่ะ โอ้ยขอก่อน พอเขาไปตลาดเขาชี้ชื่อมาเขามือจะมา
แคปรูปไปอีกเลย เป็นแบบแซ่บๆกันไหม
ปลาเค็งให้ยันบ่มี หอยก็มีเนี่ย ให้เดี๋ยวให้แม่มัน กินหลายคน นะ ซื้อหอยซื้ออัน กระปู กระถิน ตำถาดโลด ตำแบบตำมันแบบบ้านๆนะพี่น้องมี ปลาปิ้งแล้วก็มีหอยมีกระปู ไปประมาณจะหนูยัง หอย ฮะ
ปากก็กินเช้าเหรอ ก็กินข้าวสบายแล้วเพื่อน
เจ็บปากพี่น้องเป็นหอนในเขาเป็นกับเป็นแต่มันก็เป็นตลอด
มันก็กินเช้าแล้ว
พอ
ยังบูยังบูกันว่าจะไปจังมือ
อืม
ตามชุดสิบมือ
สิบมื้อพี่น้องเอ้ย ประมาณสิบหรือว่าสิบไปมื้อเนาะพอดีอัน มาทันเขาพรรษาพี่น้องมันจะมาทัน วันที่สิบเอ็ดเขาพรรษา ประมาณนั้น ทางไกล
พอต้องขึ้นไปพักอยู่เวียงตอนนี้ละ
ต้องนอนเรื่องขึ้นหนึ่ง มาตื่นสมาเดินทางต่อ หอมันไกลนะ แล้วก็ ขับรถก็ให้แต่ว่าไม่น้องเพราะว่าทางนั้นน่ะ หนทางมันบ่ บ้านเฮา มันเป็นเหวมันเป็นอันนั้น งงอ่ะพี่น้อง เฮาบ่ชินทางเด้ ค่อยครับ
นางฟ้าคนจนคาราโอเกะ
พยายามหวังกินไปมากินกา
หลายบ่เถอะ
ไปไปกินได้ปะ
ใช่น้องเพิ่นให้ <coughs> ฮอดบ่าวป้องได้น่ะ บ่ได้คิดฮอดให้นำบ่าวยาวได้
ไหนน้องพรบอก
น้องพร
น้องพรหายน้ำไปหน่อย กลัวกลัวจะแพงอีก
จักเราให้นำไผละ
กลัวจะแพงอีกไปหน่อย จะแพงกินทอดอยู่จะแพงกับบ่ได้หาย เอาน้องเป็นพ่อไอ้น้องไปหาคุณมือ
อืม ฮอดบ่าวป้องเนาะ
เฮ้ยหอมไปยาวบ่
อืม เขาคิดฮอดได้ อ่าเราซึ้งเนาะเนาะ ถ้าเราไปแสดง เอ็ม วี คักเลย
จะไปแข่งอะไรกับบ่ยาว ไปหยะบอก
เออ
ไปหยะบุรี
บ่เคยไป
เจ้าก็ยังบ่เคยไป
ฮะ
เจ้าก็บ่เคยไป
เคยแต่เห็นเพิ่นมาแต่แต่บ่เคยไป
เคยไปแต่หลวงพระบาง
ไปยัง
ไปเที่ยว ไปศาสนา สมัยเขาเรียนเด้ ต้องไปศาสนา
ครูพาไปบ่
แม่ เมาหลุดหลายๆคนไป รถสองคัน ประมาณร้อยคน ให้คนหรือว่าเจ็ดสิบคนเนี่ยแหละ เงินสามสิบคน มวนอยู่ไปก็แต่ว่าเขาไปเห็นไปภาพหลายๆคนเนาะ คนเขารถตัวเองไป ลงไปเซ็นบ่ แข่งไชยะ อืมปะ แข่งไชยบุรี
แขวงไชยบุรี
โอ้ ไกลเติบแต่บ่ยาวเอ้ย
อร่อยป่ะ
อืมโอเค
อร่อยป่ะ
ฮะ
อร่อยรักป่ะ อร่อยป่ะพวกเรา
เอากลัว มันจะไปกี่บาทมัน ไกลเลย
ครับ ทำหน้าเนาะ ได้แม่สงกรานต์นี่แหละเนาะ
อืมเข้าพรรษาก่อน แล้วก็บุญส่งเรือบุญส่งเรือแล้วก็เข้าดาวก่อนวะ
ยังไม่ได้อย่างอยู่ครับ ยังไม่ยังอยู่
จักปีเลยจ้ะ
ลื่นไหน
จักปีเลยจ้ะ
สามสิบ
สามสิบเลย
สามสิบเรื่องเจ้า
เฒ่าเลย
โอ้เอาแล้ว
ปล่อยห้าเราสหาปี
ห้า สามสิบห้า
สหา
สามห้าปี จอยถอยอย่างสามสิบหกก็จะ
บ้า หาซิซี่
ไปละไม่ข่าวครับ
เอาหน้าไป
กินข้าวเด้อพี่น้องลุงเคน ไปบ่ฮอดดอกสาวพร ฮอดแต่วัดมหาโชค แล้วเนาะ เสน่ห์เว้าสถานห้องแล้วสั่งให้น้ำตาคู่เยื่อยๆกาให้ดีนี่ว่ะ
Happy birthday to you
เอา
Happy birthday to you
นะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะพี่น้อง
<laughs> บ่ เฮ็ดยังไงนี่
เห็นวันเกิดเดี๋ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิไปเด้อ่ะ
โอ้
อธิษฐานกันเนาะ มื้ออื่นเป็นวันเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยสาวแพงบัดเพิ่นผัดบ่ได้อยู่พี่น้องเฮาก็เลยบ่ได้ฉลองวันเกิดนำกัน ซื้อเค้กมาให้เพิ่นเป่าพี่น้องก่อนเพิ่นไปอ่ะ ไอ้สาว อ่าปีวันเกิดนี่ก็ขอให้โชคให้มัน
นะ
อืม
เออ
วันเกิดนี่ก็ขอให้เพิ่นโชคให้มาสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุหรือภัยทั้งปวงพี่น้องให้โชคให้มาในร่ำรวยหาเงินให้ได้หลายๆเด้อให้ได้ลดได้ล่างซะ
สาธุ
มีปีหน้าอ่ะ จ้าพี่น้องอ่ะ อ่ะเป่าเค้กนำกันเด้อฉลองวันเกิดบ่ยาวพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ครบรอบสามสิบปีเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุ
สามสิบปีแต่ว่ามื้ออื่นเป็นวันเกิดเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้ซาแพงก็ให้เพิ่นเป่าเค้กก่อนพี่น้องเฮาบ่ได้อยู่ฉลองวันเกิดนำกันเพราะว่า ต่างคนก็ต่างมี ภาระหน้าที่ภารกิจเวียกงานที่ต้องไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่น
เอาล่ะไปก่อนเดี๋ยวมันบ่ได้สำคัญหยังมากมายเนาะ
สำคัญแต่เฮาก็ แต่ สำหรับเฮาก็สำคัญแต่ว่าเฮาเวียกเอาเวียกงานมาก่อนนะพี่น้องเนาะ เวียกงานมาก่อนพี่น้องเลย ฉลองเฮาฉลองตอนใดก็ได้พี่น้องซุมนี้แหละเฮากินข้าวก็ฉลองก็ได้สองคนนะพี่น้องเนาะแต่น้องด็อกเตอร์นี่ก็สิรับได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เลยอย่างกาทางนี้ก็เนาะ มันก็บ่ครบกันแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อสะแพงก็ อยู่โรงโรงหมอยังบ่ไข้ปานใดพี่น้องเนาะเฮาก็คอยส่งข้าวส่งน้ำพ่อสะแพงก็ยากลูกแน่บ่ยาวก็มีเวียกเฮ็ดแน่ ต่างคนก็ต่างสับสนแล้วก็ มันเนาะช่วงนี้ก็มันก็บ่อยากเอานั้นปานใดพี่น้องพ่อแม่พ่อพ่อสะแพงก็บ่สบายนอนอยู่โรงหมอได้ไหมเฮาก็ฮู้แหละพยาธิเพิ่นพยาธิเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่แหละปัญญามันเกิดอยากได้ยัง
แล้วรถ
อยากได้รถอีกเลยเดี๋ยวจะแพงซื้อรถไปน้องแรปเตอร์ให้นะแพงเนาะจะแพงกับบ่มีเงิน <laughs> อดเอาแล้วแพงเนาะจะได้น้อง
ถามกันตรงๆก็ว่าตอบกันตรงๆก็ได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวรถพี่น้องมายาว
เดี๋ยวน้องแรปเตอร์ใหญ่จะแพงก็สิไปหาเงินซอยดอก
เป็นยังหรอก ลูกเต้าอยู่ใกล้ๆหรอก
อ่ะพี่น้องจะแพงก็สิได้ปิดคลิปแล้วเพิ่นก็สิไปตัดผมเตรียมไปเวียกไปงานเตรียมเครื่องเตรียมของจะเดินทางเนาะเพราะว่าขี่
ออกมานี่
ขี่รถกับ อ้ายแม่นบ่ขี่รถกับอ้ายแล้วก็กับหมู่หลายคนเฮาก็บ่ให้หมู่ถ่าพี่น้องเฮาต้องถ่าหมู่เนาะพี่น้องอ่ะ
เนี่ย
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจพ่อแม่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่ เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจคลิปบ่ยาวหรือคลิปสะแพงตลอดมาพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะอ่ะอวยพรอวยชัยให้ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความขาดอย่ามีสำหรับคลิปนี้สะแพงกับบ่ยาวกะขอกราบสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สวัสดี บ๊ายบายเนาะ
บ่กินบ่เค้กนี่
บอกแล้ว
บ่เป่าบ่บ่ป้อนบ่
เจ็บ คอยเจ็บคออยู่
เดี๋ยวจะไปเป่าอีก
ใครไปจับคนกันเด้อ
ฮะ
ครับจับผมเนาะ
โดยโดย